สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็กลับมาพบกับก้างกาลัดสำหรับคลิปต้นปีปีใหม่ แต่วันนี้เราจะมาทำคอนเทนต์ที่มัน special กว่าเดิม เนื่องจากวันนี้เราจะทำคลิปเกี่ยวกับ BOYY UP Paragon นั่นเอง ซึ่งก่อนหน้านี้เขาได้เปิดเป็นใน Pop Up Store ที่ Paragon แล้วในปี สิบเก้า ชื่อ Bamboo Den ซึ่งในปี ยี่สิบ เขาก็มาในคอนเซปต์ที่ใช้ไรกว่าเดิม นั่นก็คือใช้คอนเซปต์ที่ว่า Frankenstein Frankenstein โดยการนำพวกกระเป๋ารุ่น Past Collection เนี่ยมาดีไซน์ใหม่ เอามาทำเป็น New Design เอาแบบว่าอย่างใบเนี้ย Lucas Tote เนี่ยทุกคน นี่ใบนี้นั่นเองแตนแตนแตนก็คือเขาอะใช้คอนเซ็ปต์ Frankenstein ตรงที่ว่าเขาตัดลูคัสข้างหน้ามาแปะกับ tote ข้างหลัง มันก็จะได้ดีไซน์ใหม่เห็นไหมทุกคน ฟังก์ชันเนี่ยมันก็จะสามารถใช้งานได้แบบว่าเออ two in one มากเห็นปะทุกคน มันก็จะสามารถใส่พวกหนังทรงหนังสือแล็ปท็อปอะไรได้ แล้วเขาก็ตัดลูคัสมาครึ่งหนึ่ง แล้วเอามาแปะไว้ข้างหน้า ซึ่งไอ้ตรงลูคัสข้างหน้าเขาก็สามารถใส่ของกระจุกกระจิกได้ หรือว่าตัว Omni Pouch ที่เขาอะทำเป็นคล้ายๆ phone case นั่นแหละ เป็นที่ใส่การ์ดข้างบน ส่วนข้างในก็จะเป็นฟังก์ชันของการใส่ phone case โทรศัพท์ โทรทงโทรศัพท์อะไรประมาณเนี้ย แล้วก็ข้างหลังอะมันจะสามารถใส่การ์ดได้ ซึ่งความ special เขาก็ไม่ใช่ตรงที่กระเป๋าอย่างเดียว แต่เป็นถุงผ้าด้วย ถ้าคนไหนอะไปซื้อกระเป๋า BOYY ที่พารากอนเขาก็จะแถมถุงผ้าเป็นลายที่เขาใช้วัสดุที่เขามีในโกดังเนี่ยมาทำเป็น new design แต่ละใบเขาก็จะมีความ unique ของเขาไม่ว่าจะเป็นสีหรือจะเป็นลายเนี่ย อย่างใบเนี้ยเขาก็จะเป็นลายสก๊อตเขาก็จะปักคำว่า BOYY นูนขึ้นมา แล้วก็จะเป็นลายสก๊อตตัดกับสีแดงที่จี๊ดมาก หรือว่าสีฟ้าเนี่ยทุกคน หรือว่าใบนี้ทุกคนก็จะเป็นลายทางสีกรมเนาะ แล้วเขาก็ตัดกับสีเหลือง แล้วก็มีลายสก๊อตข้างๆ นี่ ก็จะเป็นใบใหญ่หน่อย ถ้าคนไหนซื้อกระเป๋าใบใหญ่ก็จะแถมถุงใบใหญ่ตามออกมาด้วย หรือว่าใบเนี้ยเวอร์มากสำหรับคนที่อยากไปต่างประเทศเนาะขนมงขนมิงก็มาใบเนี้ย เห็นไหมทุกคนมันก็จะมีความนุ่ม เป็นแบบ texture ผ้าอีกแบบหนึ่งอีก feel หนึ่งนี่ มันก็จะได้ความนุ่มมากเลยเนี่ย สามารถไปนอนแบบว่า นอนกอดกับถุงผ้าได้เลยเนี่ย เพราะมันนุ่มมาก และมันยังมีความ special ของคอลเลกชันนี้อีก ซึ่งเขาทำสีพิเศษมาสำหรับที่ BOYY UP Paragon โดยสีนั้นชื่อว่า Candy นั่นเองทุกคน Candy แบบสีละมุนละมุนสีพาสเทลแบบนี้อืม มันก็จะได้ความแบบว่าละมุน แต่เขาใช้ชื่อ Candy สีมันก็จะเหมือนลูกกงลูกกวาดสีออกพาสทงพาสเทลหน่อยสีแบบเนี้ย ทุกคนอย่างใบเนี้ยก็จะเป็น phone case Candy Box นะ มันก็จะมีแบบว่าเออสีชมพู สีเหลือง สีฟ้า ซึ่งสายอะเขาสามารถปรับได้ตรงนี้ อืม แล้วก็จะมีช่องใส่การ์ดไว้ข้างหลัง แล้วยังไม่พอข้างในนะทุกคนก็จะมีแบ่งเป็นช่อง สองช่อง มันก็จะตัดด้วยสีเหลืองหลักๆเนาะกับสีออกน้ำตรงน้ำตาลอะไรประมาณนี้ ส่วนใบนี้ก็จะเป็นใบบ๊อบบี้สิบแปด สีน่ารักมาก buckle สีเหลืองเนาะตัดกับสีชมพูพาสเทลพาสเทลอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีสีฟ้า ได้ความพาสเทลพาสเทลมาก ข้างๆก็จะเป็นประมาณนี้เหมือนกัน นี่ ส่วนข้างหลังก็จะเน้นเป็นแบบว่าเออสีน้ำตาลเป็นหลักเนาะ แล้วสายเขาก็จะเป็นสีเหลืองนี่ ตัดกับสี น้ำตาลประมาณนี้ ซึ่งเขาอะทำพิเศษเฉพาะที่พารากอน ถ้าคนไหนอยากซื้อก็ต้องไปซื้อแค่ที่นี่ที่เดียว สาขาอื่นไม่มีขายนะพูดเลย มีแค่ที่พารากอนที่เดียวเท่านั้น ทุกคนสำหรับกั้งนะกั้งคิดว่าในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ย ทุกๆแบรนด์เขาก็ใส่ใจในเรื่อง environmental issue มากขึ้น รวมถึงแบรนด์ BOYY ด้วยที่แบรนด์ BOYY เขาค่อนข้าง concern เรื่องนี้ในปีนี้เป็นหลักเนาะการแฟชั่นเนี่ยผลิต carbon footprint เยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นการย้ายหนังมาจากประเทศหนึ่งย้ายอะไรมาจากประเทศหนึ่งแล้วต้องย้ายไปออฟฟงออฟฟิศแล้วก็ค่อยส่งไปที่โรงงาน พอส่งไปที่โรงงานเสร็จก็ต้องส่งไปที่ช็อปเนี่ย process แต่ละ process อะคือมัน produce carbon footprint เยอะมาก ซึ่งคอนเซปต์ BOYY UP ในปีเนี้ยเขาก็เลยลด process ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ลง เพื่อที่จะ produce carbon footprint ให้มันน้อยลง ซึ่งทุกคนรู้ไหม อันนี้มันเป็น fact ใหม่ที่ในองค์กร BOYY อ่ะเขาก็ได้ให้กระติกน้ำ BOYY เอาไปแจกพนักงานเพื่อที่จะได้ลดการใช้พลาสติก ให้พนักงานใช้กระติกน้ำส่วนถุงอ่ะเขาก็ได้ใช้วัสดุมาเป็นรีไซเคิลด้วย ซึ่งเขาได้เปลี่ยนถุงกระดาษเนี่ยมาเป็นกระดาษรีไซเคิล ซึ่งกั้งมองว่าเออเนี่ยมันเป็นไอเดียที่แบบว่าค่อนข้างดีมาก ก่อนจากกันไปคลิปนี้วันนี้ก็ขอลาไปกับน้อง BOYY UP Paragon สามใบนี้นะทุกคน บ๊ายบาย